ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า จิ่งเทียนพูดขึ้นอย่างขบคิดว่าหมู่บ้านนี้แปลกประหลาดมากหนิงหงเจาะขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นว่าใช่เมื่อกี้ตลอดทางที่เดินมาอย่างน้อยปรากฏให้เห็นผู้หญิงกว่าสามสิบคนหนึ่งในนั้นมีหญิงตั้งครรภ์เจ็ดแปดคนนอกนั้นทั้งหมดเป็นหญิงสูงวัยอายุ สี่ห้า ปี เด็กที่มาหาพวกเราพวกนั้นก็ล้วนเป็นเด็กผู้ชายไม่มีเด็กผู้หญิงสักคนต่อให้ชายวัยหนุ่มล่าสัตว์อยู่ข้างนอกเป็นเวลานานในหมู่บ้านก็ไม่ควรที่จะไม่มีผู้ชายอยู่สักคนเลย มีเพียงหญิงตั้งครรภ์กับคนแก่เด็กเล็ก ได้ยินเช่นนี้แล้วมู่โถตบหัวตัวเองพูดขึ้นอย่างหวาดผวาว่าหรือว่าพวกนางเป็นปีศาจกินผู้ชายเป็นอาหาร คลอดได้แต่เพียงผู้ชาย ผู้เลิงหมิงอยู่ที่หอบดาบฟังอยู่อย่างเงียบๆอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาคาดหวังที่จะได้ฟังอะไรจริงจังจากมู่โถไม่ได้จริงๆพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้ามีสติหน่อยบนโลกนี้ไม่มีปีศาจ ตอนนี้รู้แล้วมู่โถถูกคุณชายของตนเองเขกหัวเอามือกุมหัวแล้วไปคุกเข่าอยู่ตรงมุมกำแพง เลิงหมิงอยู่ดูท่าทางผิดหวังของเขาทั้งโกรธทั้งหน้าขำแต่ก็ดึงเกาลัดแท้ออกจากถุงขนมแล้วยื่นให้ มู่โถรับมาอย่างดีใจเดินทางมาตั้งหลายวัน ขนมของเขาทานหมดแต่แรกแล้วบนตัวเหลือเพียงอาหารแห้งคุณชายเหลิงเป็นคนดีจริงๆไม่เสียแรงที่เป็นน้องชายของเจ้าหญิงเจ๋อหลาน เด็กผู้ใหญ่ทั้งสามคงยังคงคิดวิเคราะห์ต่อ พวกนางบอกว่าคืนนี้มีเรื่องน่ายินดี แต่ก็ไม่เห็นพวกเขาแตกแต่งบ้านและจุดเทียนเลย เมื่อกี้ก่อนที่ป้าหลิวจะจากไป ก็พูดว่าคืนนี้ในหมู่บ้านมีเรื่องน่ายินดีอาจจะดูแลได้ไม่ดีพอ ขอให้พวกเขาอย่าถือสา ในเมื่อในหมู่บ้านไม่มีผู้ชายงั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นงานแต่งงานและหญิงตั้งครรภ์ในหมู่บ้านพวกนั้นท้องก็โตมากแล้วเรื่องน่ายินดีคงไม่ใช่เป็นการคลอดลูกมั้งเจอหลานรู้สึกค่อนข้างไม่เป็นสุขมักรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่ก็พูดไม่ออก พวกนางมีอัธยาศัยที่ดี เด็กน้อยก็ไม่กลัวคนแปลกหน้าเลยสักนิดน่าแปลกจิ่งเทียนพูดขึ้นหนิงหงจอบพูดเสริมว่าไม่เพียงไม่กลัวคนแปลกหน้ายังมีความกล้าอยากที่จะจับดาบของหมิงอยู่กับมู่โถ ถ้าไม่ใช่เพราะในหมู่บ้านนี้มีคนดีถือดาบและชอบเด็กมาบ่อย ก็เป็นเพราะผู้ใหญ่ตั้งใจสอนเจอหลานผู้สรุปยังไงคนที่ชอบคนเล่นกับคนอย่างมู่โถไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลก แต่มาหลอกล่อน้องชายของนางที่ตัวสูงนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ เลิงหมิงอยู่คาดเดาพร้อมพูดขึ้นว่าพวกโจรบนเขาสอนหรือเปล่า เพื่ออยากให้พวกเราไม่ระวังตัว มู่โถที่อยู่ตรงมุมมองมาอย่างอิจฉา หลอกเก่งกันขนาดนี้ไม่รู้ว่าหลอกคนมาแล้วเท่าไหร่เพราะยังไงคนปกติหากไม่เคยรู้เรื่องแหล่งกบดานเลยถึงน้อยคนที่จะเหมือนอย่างพวกเขาที่รู้จักระวังตอนตั้งแต่เริ่มแรก ดี พวกเราออกไปคุยกับเด็กพวกนั้นดูดูว่าจะสามารถถามอะไรได้บ้างเจอหลานคิดว่ายังไงหาเบาะแสจากเด็กมักจะง่ายกว่าหาจากผู้ใหญ่ ผู้หญิงในหมู่บ้านทักทายพวกเขาอย่างอบอุ่นแต่ยังคงต่างคนต่างทำงานของตนเองไม่ได้อบล้อมมาเหมือนอย่างพวกเด็กๆและก็ไม่เห็นว่าจะสนใจความเคลื่อนไหวของพวกเขาเหมือนอย่างไม่สนใจเลยสักนิด แต่ยังไงเด็กก็ยังเป็นเด็กเจอหลานกับจิงเทียนชักชวนพาพวกเด็กๆไปยังมุมหนึ่งของหมู่บ้านเอื้อมมือออกไปแสดงมายากลเล็กน้อยก็ดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้สำเร็จแล้วให้เด็กแต่ละคนพูดอะไรที่มีความสุขหรือไม่มีความสุขเพื่อแลกกับมายากลแบบใหม่ รอเมื่อหนิงหงจอกับมู่โถกลับมาพวกเด็กๆยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง จิงเทียนปรบมือพวกเขาจะกลับไปพักผ่อนแล้ว ให้พวกเด็กๆกลับบ้านใครบ้านมัน ทั้งสองฝ่ายต่างได้ผลตอบแทน กลับมาถึงในห้องเจอหลานพูดขึ้นก่อนว่าคืนนี้มีหญิงตั้งครรภ์สองคนจะคลอดแล้วจริงๆคนหนึ่งคือลูกสะใภ้คนโตของป้าหลิวที่เห็นเมื่อตอนบ่ายอีกคนหนึ่งไม่รู้เป็นใคร ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ที่แท้หนึ่งในกลุ่มเด็กผู้ชายพัวนะอีกคนหนึ่งชื่อต้าเป่าเป็นหลานของป้าหลิวต้าเป่าแบ่งปันสองเรื่องอย่างแรกเรื่องน่ายินดีก็คือย่าบอกกับเขาว่าคืนนี้เขาจะมีน้องชายแล้วระยะช่วยแม่คลอดน้องชายของเขาออกมาแล้วพ่อก็จะมารับพวกเขาไปมีชีวิตที่ดีเมื่อเด็กผู้ชายคนอื่นได้ยินต่างก็อิจฉามากถึงว่าคืนนี้แม่ของตนเองก็จะคลอดน้องชายเพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้เจอพ่อมานานมากแล้วล้วนต่างอยากไปหาพ่อที่เป็นวีรบุรุษอยู่บนเขา ต้าเป่าแบ่งปันเรื่องที่ไม่น่ายินดีก็คือได้ยินย่าคุยกับแม่ของเขาว่าน้ำแกงคลอดบุตรไม่เพียงพอสำหรับสองคนให้แม่ของเขาอดทนหน่อย ดังนั้นเขาจึงเป็นห่วงมากหากแม่ไม่สามารถคลอดน้องชายได้สำเร็จเขาก็จะไม่ได้เจอพ่อแล้ว เมื่อถามอย่างละเอียดแล้วสามารถเดาได้คร่าวๆว่าหลังจากพวกเด็กๆครบเดือน แม่ลูกจะถูกพวกโจรภูเขารับไปอยู่บนเขาสักพักหนึ่งอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีเมื่อแม่ของเด็กตั้งครรภ์อีกครั้งก็จะถูกส่งมาที่หมู่บ้านนี้อีกจากนั้นแม่ของเด็กก็วงเวียนคลอดลูกจนมาถึงวัยเหมือนอย่างป้าหลิวแล้วก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจนแก่ตายส่วนพวกเด็กผู้ชายเมื่อครบห้าขวบแล้วก็จะสามารถขึ้นไปบนเขาเพื่ออาศัยอยู่กับพ่อไปตลอดนี่จึงเป็นสาเหตุที่เด็กผู้ชายที่นี่ล้วนมีเพียงอายุ สามสี่ ขวบ มู่โถเอามือปิดหัวไว้แล้วถามขึ้นว่าทำไมคนครอบครัวเดียวกันถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน เจอหลานหัวเราะเย้ยพร้อมพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าเพราะพวกโจรภูเขาไม่ได้เห็นแม่ของเด็กพวกนี้เป็นคนในครอบครัวของพวกเขาล้างสมองเด็กๆตั้งแต่เด็กว่าตนเองเป็นวีรบุรุษให้พวกเด็กๆยกย่องเทิดทูนพวกเขาภูมิใจในตัวเองที่เป็นโจรลดสถานะความสำคัญของคนเป็นแม่ รอเมื่อพวกเด็กๆอายุครบห้าขวบแล้วก็จะได้จากแม่ไปมีชีวิตใหม่รับพวกเด็กๆไปอยู่บนเขาเลี้ยงดูให้กลายเป็นโจรอีกรุ่นหนึ่งแม่ของเด็กๆในสายตาพวกเขาเป็นแค่เครื่องมือ ท้องได้ก็คลอดเมื่อไม่มีประโยชน์แล้วก็โยนทิ้งมาในหมู่บ้านนี้อย่างไร้ค่า ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ทุกคนต่างโกรธโมโหมาก แทบทนรอไม่ไหวที่จะยกดาบขึ้นแล้วขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตัดหัวของพวกเขาก็คงมีเพียงเป่ยโม่ที่สามารถทนต่อการดำรงอยู่ของวายร้ายดังกล่าวให้อยู่ในแผ่นดินของตนเอง เมื่อสงบสติลงบ้างแล้วเหลิงหมิงอยู่พูดขึ้นว่าแต่ทำไมพวกนางถึงสามารถคลอดได้แต่ลูกผู้ชาย เด็กผู้ใหญ่ทั้งสามคนนิ่งอึ้งไปสักพักเมืองมองหน้ากันแล้วจิงเทียนพูดขึ้นว่าพวกนางคงไม่อยากให้ลูกสาวของตนเองเติบโตแล้วต้องเผชิญกับชะตาชีวิตเหมือนอย่างตนเอง จึงไม่กล้าคลอดลูกสาว อ้ออเลิงหมิงอยู่กับมู่โถไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ถามต่อ เด็กผู้ใหญ่ค่อยโล่งงอกหนิงหงเจาะก็เล่าเรื่องที่ตนเองพบที่ด้านนอก ในส่วนลึกของหมู่บ้านมีบ้านเล็กๆหลังหนึ่งข้างในขังหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งไว้หญิงตั้งครรภ์ถูกมัดทั้งมือทั้งเท้านอกประตูยังมีผู้หญิงอายุมากคนหนึ่งเฝ้าไว้ จิงเทียนกับเจ๋อหลานมองตากันพร้อมพูดขึ้นว่าตอนกลางคืนพวกเราไปดูกันหนิงหงจอกับมู่โถย่างไก่ป่าสองตัวแล้วก็จับปลามาสองตัวเพียงพอให้ทุกคนได้กินอิ่ม หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งทุ่มป้าหลิวพาผู้หญิงหลายคนมาเก็บอาวุธของพวกเขาไปแล้วก็มัดพวกเขาไว้ ใบหน้าที่อบอุ่นใจดีของป้าหลิวหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงใบหน้าเย็นชาพร้อมพูดขึ้นว่าเดิมยังคิดว่ารอพรุ่งนี้ค่อยจัดการพวกเจ้าคิดไม่ถึงว่าพวกเจ้ากลับไปหลอกถามพวกเด็กยุ่งมากขนาดนั้นรนหาที่ตายจริงๆพี่หลิวเรียกคนหรือว่าหนึ่งในผู้หญิงคนหนึ่งถามขึ้น ขังไว้ที่นี่ก่อนรอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยเรียกคนมาป้าหลิวพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าอย่าทำให้เสียเรื่องของพวกเรา พวกเขาออกไปจากห้องแล้วก็ล็อกประตูด้านนอก รอพวกนางเดินไปไกลแล้วเจอหลานลืมตาขึ้นพร้อมพูดขึ้นว่าพวกนางกำลังต้มน้ำยาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ